ไพ่ขึ้นแรงมากค่ะ คนที่หายไปจากคุณ เขาไม่ได้หายเพราะบังเอิญนะคะ วันนี้แม่หมอจะอ่านพลังงานของคนที่หายตัว หายไปหรือหายออกจากความสัมพันธ์ ไม่บอกไม่อธิบาย แต่หายไปเลย ไพ่ขึ้นสัญญาณชัดมาก และแม่หมอจะเล่าแบบตรงๆให้ฟังค่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นในตำแหน่งต้นเรื่องค่ะ มันแปลว่าเขาหายไปเพราะความสับสนในใจของเขาเอง ไม่ใช่เพราะคุณทำผิดอะไร แต่ว่าเขาหลบความรู้สึกบางอย่างที่รับมือไม่ไหว เขามีภาวะไม่รู้จะพูดอะไร เลยเลือกหาย เขามีเรื่องที่ยังไม่พร้อมบอกค่ะ ไม่ใช่ความลับร้ายแรง แต่มันคือความกลัว ความไม่มั่นใจ เขากลัวความคาดหวังที่สูงขึ้น กลัวผูกมัด กลัวตอบคำถามในหัวใจตัวเอง เขาเลยเลือกเงียบแทนที่จะอธิบายค่ะ เขาเสียดายนะคะ เขาคิดถึง แล้วเขาก็รู้สึกผิดที่หายไปแบบนั้น แต่เขายังไม่มีคำตอบให้ใคร including ตัวเขาเองค่ะ ไพ่ขึ้นว่า เขายังกลับมาไม่จบค่ะ พลังงานเขายังวนอยู่กับคุณ มีความพยายามจะอธิบายหรือทักกลับมาแบบเนียนๆ แต่ช้ากว่าที่คุณคิด ถ้าเรื่องนี้ตรงกับหัวใจคุณ ฝากกดติดตามไว้เลยนะคะ แม่หมอจะส่องพลังงานให้ฟังทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
Whispers in the fading light, a gentle mel melancholic sigh, a memory, a distant star, so close and yet so far. In this quiet, hazy space, I find a solace, find my place. A tender ache within my soul, making fractured pieces whole. The air is thick with dreamscape, soft and serene. Emotions flow like silent streams, lost in twilight's gentle gleams.